One, two, three, four.
สวัสดีครับ ก็พบกับผมเช่นเคยนะครับ ในช่องตั้งโอ๋ Channel กันด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนทุกคนนะครับ ติดตั้งไฟเลี้ยวไฟผ่าหมาก สำหรับรถ YAMAHA AEROX หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซี ซี นั่นเองนะครับผม ซึ่งสำหรับใครที่อยากติดตั้งหรือว่ายังทำไม่เป็นหรือว่าผู้หญิงนะครับ ก็ทำได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ ใครที่ยังทำไม่เป็นนะครับ สามารถดูคลิปนี้แล้วเอาไปติดตั้งกับรถท่านเองได้เลยนะครับ ทำได้ง่ายนิดเดียวนะครับ ใช้แค่ประแจไขควงไม่กี่ตัวนะครับ สามารถทำได้เลย สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เราไปดูวิธีทำกันเลยครับ
นี่นะครับก็จะเป็นสวิตช์ไฟเลี้ยวไฟผ่าหมากตรงรุ่น YAMAHA AEROX นะครับ ซื้อชุดนี้มานะครับ ก็จะมีชุดสวิตช์ไฟเลี้ยวไฟผ่าหมาก แล้วก็จะเป็นรีเลย์นะครับหนึ่งตัวแล้วก็จะมาเป็นชุดเลยนะครับ การเปลี่ยนนะครับต้องเปลี่ยนรีเลย์ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นรีเลย์ตัวเดิมนี่มันจะ เปิดไฟผ่าหมากไม่ได้นะครับ มันจะกระพริบกระพริบกระพริบถี่ๆแล้วก็ไฟมันจะไม่สว่าง มันจะไม่เป็นจังหวะนั่นเองนะครับ นะครับเราก็จะมาติดตั้งตัวนี้นะครับนี่มันจะไม่มี สัญญาณไฟผ่าหมากนะครับ ตัวใหม่นี่ครับมันจะมี สัญญาณไฟผ่าหมาก วิธีติดตั้งก็ไม่ยากครับ เราก็จะมา ไขน็อตชิวหน้าออกก่อนนะครับ ชิวหน้าออกก่อนสี่ตัวนี้ไขออกเลยนะครับ เพื่อให้เป็นการทำงานง่ายครับ แล้วก็น็อตตัวนี้หนึ่งตัว แล้วก็ตัวข้างนี่อีกหนึ่งตัวนะครับ นี่ผมไขออกแล้วนะครับ แล้วก็มาฝั่งนี้ครับ ตัวนี้หนึ่งตัว แล้วก็ตัวนี้จะเป็นหมุดนะครับ ก็ต้องเอาออกด้วย แล้วก็จะมีน็อตตัวนี้นะครับ ไขออกก็ได้ไม่ไขก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับต้องไขออกครับ เพราะว่ามันเชื่อมติดอยู่กับชุดหน้าครับ ชุดสีหน้า อ่าแล้วก็มาเอาออกกันเลยครับ นี่เอาชิวหน้าออกมาแล้ว ครับผม จะเป็นน็อตพลาสติกนะครับสี่ตัวหมุนออกมา แล้วก็หมุดตัวนี้นะครับ หมุดตัวนี้ เราก็ใช้นี่ครับ จิ้มเข้าไปได้เลยครับ จิ้มเข้าไปข้างในแล้วก็ แงะออกมาเลย ครับก็จะแงะออกมาอย่างนี้เลยนะครับผม นี่ก็จะหลุดออกมาแบบนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะใช้อ่านี่ครับเป็นพลาสติกนะครับ แงะนะครับ แงะขึ้นนะครับ มาออกมาตรงๆเลย มันจะเป็นล็อกอยู่เห็นไหมครับนี่ครับ จะเป็นล็อกอยู่ แงะออกมา เราค่อยๆแงะนะครับ แงะออกมาตรงๆเลย นี่ครับ ก็จะแงะออกมา หลุดออกมาแบบนี้เลยนะครับผม ตกใจนิดนึงนะครับ กลัว ชุดสีเป็นรอยนะครับ เราก็จะออกมา แบบนี้นะครับ นี่ออกมาทั้งชุดแบบนี้เลย เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาไขน็อต ที่เป็นสายรัดเหล็กนะครับ ออกสองตัวคือเป็นตัวล่างกับตัวบนนะครับ เราก็หมุนออกเลยทั้งสองตัว นี่ครับ จะออกมาแบบนี้ เพียงเท่านี้นะครับ ชุดประกับนะครับ ชุดไฟนี่ก็จะออกมาหมดเลยครับนี่ครับ ออกมาแล้ว จะหลุดออกมาเลย เราก็จะมา ปลดนะครับปลั๊กสายไฟออกนะครับสามตัว ปลดปลั๊กสายไฟออก ก็ปลดออกนะครับ เราก็สามารถดึงออกมาได้เลยครับ นี่ก็ดึงชุดประกับไฟออกมาได้เลย แล้วก็จะไปหมุนตัวรัดนะครับ สายไฟ ที่อยู่กับประกับไฟออกนะครับ อ่าแล้วก็หมุนนะครับ ตัวรัดสายไฟออก สำหรับสวิตช์นะครับ ก็จะอยู่ตรงกลาง แล้วก็มันจะมีล็อกอยู่นะครับ เราหาไขควงแบงนะครับเนี่ยครับ ล็อกดันเข้าไปนะครับ แล้วก็ กด ตัวสวิตช์ออกมา ดันสองข้างนะครับ ถอดง่ายนะครับ ดันออกเข้าไปเสร็จนะครับ ก็กดกดออกมาเลยครับ นี่ กดออกมา จะมีล็อกอยู่นะครับ ก็ดึงออกมาเลยครับ ตามสาย ดึงออกมา นี่ครับ ดึงออกมาแล้ว เราก็ใช้ นะครับ ตัวใหม่นะครับ ที่เราซื้อมานะครับ ใส่เข้าไปแทนนะครับ นี่ครับ ดึงออกมาแบบไหนก็ใส่เข้าไปอย่างนั้นนะครับ ตัวนี้ใส่ง่ายครับ แล้วก็กดเข้าไปตรงๆเลยครับ นี่ ผม อีกมือหนึ่งผมถือโทรศัพท์ถ่ายนะครับ ก็เลย ทุลักทุเลหน่อยนะครับ แล้วก็ดันเข้าไปตรงๆเลยครับ ดันเข้าไปเลย ก็จะอยู่ล็อกพอดีครับนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ จะอยู่ล็อกพอดี เรียบร้อยเราก็มานะครับ จัดเรียงสายไฟนะครับ ให้เป็นระเบียบเหมือนเดิมนะครับ จัดเรียงสายไฟ แล้วก็มานี่ครับหมุนที่ ยึดสายไฟนะครับ ติดลงไปเหมือนเดิมครับ ก็คือแกะออกมายังไงก็ ใส่เข้าไปเหมือนเดิมครับนี่ครับตามตัวนี้เสร็จแล้ว แล้วก็ใส่เข้าไปที่เดิมครับ นี่ครับ ใส่เข้าไปเสร็จแล้ว ก็จะมาลองกันนะครับ ลองเบื้องต้นก่อนนะครับว่าใช้ได้ไหม อ่าเลี้ยวซ้ายปกตินะครับใช้ได้ปกติ เลี้ยวขวาใช้ได้ปกตินะครับ สำหรับไฟผ่าหมาก นี่ครับมันจะเป็นอย่างนี้เราต้องเปลี่ยนรีเลย์นะครับเพราะไฟมันจะมาไม่เต็มนะครับไฟมันสว่างนิดเดียว ใช้ได้นะครับเสร็จแล้วเราก็มาประกอบกันเลย สำหรับนี่ครับ เปลี่ยนรีเลย์แล้วก็ถอดน็อตสองตัวนะครับที่ผมชี้เมื่อกี้แล้วก็ดึง ชุดสีตัวกลางนะครับออกมาตรงๆเลยครับ ดึงออกมาตรงๆเลยก็จะมาในลักษณะนี้ เราจะมาหารีเลย์กันนะครับรีเลย์ไฟเลี้ยวนะครับ มันจะอยู่ ด้านหน้านะครับด้านซ้ายนะครับตรงนี้ ซ้ายมันจะเป็นปลั๊กอยู่ พอขึ้นมานี่ครับเป็นก้อนๆสี่เหลี่ยมสีดำๆนี่นะครับ แล้วก็ดึงออกมานะครับมันจะเป็นปลั๊กอยู่เห็นไหมครับ ครับแล้วก็สามารถดึงออกมาได้เลยตรงๆ ครับดึงออกมาเลย ดึงออกมา แล้วเราก็ไปเอา รีเลย์ตัวใหม่นะครับ
เอ่อ
ที่เราซื้อมาพร้อมชุดสวิตช์
ฮะ
รีเลย์ตัวใหม่มาเสียบแทนได้เลยนะครับ
โอ้
ตัวใหม่มันจะเป็นสีส้มเนี้ยครับเราก็เสียบ แทนของเดิมไปได้เลยครับนะครับ เสียบปลั๊กเดิมครับ ตัวนี้จะเป็นตรงรุ่นนะครับ เสียบเข้าไปเลย เราก็จะมาลอง นี่ครับก็จะมาลองกันนะครับ ใช้ได้นะครับ ก็ไฟผ่าหมาก ลองไฟผ่าหมากครับเราก็กดไปอีกข้างหนึ่งเลยครับโดยไม่ต้องกดหยุด นะครับมันจะขึ้นเป็นไฟผ่าหมากใช้ได้ปกตินะครับ เท่านี้นะครับก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับ สำหรับการติดตั้งแล้วก็ติดชุดสีกลับไปที่เดิมนะครับ ก็ดันเข้าไปตรงๆแล้วก็ขันน็อตยึด อ่านี่ครับเสร็จเรียบร้อย เป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ดูคลิปนี้เสร็จแล้วนะครับสามารถนำไป ติดตั้งกับ รถตัวเองได้เลยนะครับผม สำหรับนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ คิดว่าเป็นประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปหน้าใครที่อยากจะให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอจบแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ